สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็ปล่อยให้เป็นข้อตกลงระหว่าง ฮามาสกับฮิซบอลเลาะห์กับอิสราเอลและยูเครนกับรัสเซียที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามาและโทรหา ก็จะต้องสละดินแดนที่รัสเซียยึดไป แล้วก็ยอมหยุดสงครามซะ นี่คือภาพมอนิเตอร์จะดีต่อโลกทันทีสำหรับปีหน้าหลังกันถวายสัตย์ ยี่สิบ มกราคม สองห้าสองห้า สองศูนย์สองห้า นะครับ นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ทั้งหมดสำหรับ Geographic Risk กลับมาดูเรื่องของ Asset Allocation ที่จะไหลเข้ามาลงทุนใน Emerging Market ทั้งหมดให้ดีนะครับ ด้วยเงินเฟ้อเฟดออกมาแล้วนะครับ เบาบางลง เดือนหน้าลดอีก ศูนย์จุดสองห้า แน่ และปีหน้าจะลดอีกเท่าไหร่ นี่คือฟันธงของเฟดดัลลัสหรือเฟดนิวยอร์กออกมาชัดเจนว่าเงินเฟ้อนั้นไม่น่าจะมีปัญหา แต่ในภาพรวมอนาคตที่การ แข่งขันโดยการเอื้อประโยชน์ลดภาษีให้กับ corporate tax จาก ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบห้า ของทรัมป์กระตุ้นให้กลับไปลงทุนและการค่าใช้จ่าย และแน่นอนครับ ก็คือสงครามการค้าเกิดขึ้นอย่างเข้มข้น จะสกัดกั้นชิปเซมิคอนดักเตอร์ไม่ให้ไปถึงมือจีนอย่าง ที เอส เอ็ม ซี ก็จะสีจิ้นผิงหนึ่งได้เตือนแล้วว่ามันจะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้น จีนก็ต้องพัฒนาเองแหละครับ เหมือนกับมีข่าวลือหัวเว่ยนาโนเจ็ดแต่อย่างน้อย ที เอส เอ็ม ซี บอกแล้วนาโนเจ็ดก็คือเป็นส่วนหนึ่งของไต้หวันขายให้จีนเหมือนเช่นเดียวกัน และกำลังจะพัฒนาในกลางปีหน้าหรือปลายปีหน้า สองพันยี่สิบห้า นั้น จีนสามารถเข้าสู่นาโนสามได้หรือไม่ นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ เมื่ออเมริกาออกกฎไม่ให้ส่งชิป high-end ให้กับจีนทั้งหมด ก็คือทำให้จีนต้องค้นคว้าและหาพัฒนา ฉะนั้นกลุ่มไม่แปลกใจแล้วครับ จากนี้เป็นต้นไป globalization จะพุ่งเป้า ชิป เอ ไอ ทั้งหมด และก็จีน ฉะนั้น ธุรกิจของจีน โดยเฉพาะกลุ่มชิปอิเล็กทรอนิกส์จำขึ้นอย่างรวดเร็วปีนี้นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งอาลีบาบา เทนเซ็น ไบแดนทั้งหมด และปีหน้าอีกจะต้องต่อสู้ต่อกรกันอีก ด้วย earning sector เหล่านี้เทรนด์ดอกเบี้ยขาลงก็เอื้อประโยชน์ กลับมาดูเก็บเกี่ยวหุ้นให้ดีนะครับ ในกลุ่มเหล่านี้ทั้งหมดเหมือนเทรนด์โลกเขา buy big cap ฉันไม่แปลกใจ Nvidia Microsoft Apple Amazon Meta ทุกอย่างจะเทียบ all time high ไปเรื่อยๆ เพราะผลประกอบการคำสั่งซื้อมากมายมหาศาล เหมือนกับแน่นอนครับ Nvidia ที่จะกำลังมาเมืองไทยวันที่ สาม สี่ ห้า ธันวานี้ที่จะมาพบกับนายกรัฐมนตรีนั้นจะถกกันและจะตั้งฐานผลิตยังไง และจะหา location ตรงไหน ทุกอย่างกำลังเข้ามาเยอะมากนะครับ เรื่องของ พี ซี board เอ ไอ มีความต้องการสูงมากขึ้น แล็ปท็อป เอ ไอ ทั้งนั้นทุกคน component Data Center Cloud Center จะเป็นธุรกิจชิป เอ ไอ ทั้งนั้นนะครับที่เกิดขึ้น ฉันไม่แปลกใจนะครับที่ผมถึงเน้นตลอดเวลาปรับพอร์ตให้ดีนะครับ กลับมาดูการเมืองไทยก็คือเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญที่จะรับพิจารณาเรื่องของเพื่อไทยกับหกพรรคที่ให้ทักษิณครอบงำหรือไม่ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนก็คือวันศุกร์หน้า ก็เป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญโอกาสรับนั้นสูง ก็จะมีกระทบไหม แต่ก็ใช้เวลาเป็นปีแล้วครับที่จะมีความตัดสินลงมาในการ ยุบพรรคหรือไม่หรือครอบงำหรือไม่ แล้วก็มีเรื่องเขากระด้งเอ่ยเรื่องชั้น สิบสี่ เอ่ยระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจะเป็นจุดเปราะบางหรือไม่ ก็ติดตามไป แต่การลงทุนเราต้อง จัดพอร์ตปรับมุมมองให้ดีให้เกิดขึ้นนะครับ เทรนด์ดอกเบี้ยลง banking ได้ประโยชน์ แน่นอน แล้วก็กลุ่มบริษัทใหญ่ๆที่กู้สินเชื่อก็จะได้ประโยชน์เพราะเทรนด์ดอกเบี้ยขาลงชัดเจนครับ ถึงแม้กรนในอีกหนึ่งเดือนกว่านี้ก็น่าจะมีโอกาสลดอีก ศูนย์จุดสองห้า เช่นเดียวกันได้เมื่อเฟดจะลงในเดือนหน้าอีก ศูนย์จุดสองห้า รับเทรนด์ปีหน้า แน่นอนครับเฟดลงไม่ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้กลุ่ม Tech Stock เอ ไอ jump ขึ้นอย่างรวดเร็วอีกรอบหนึ่งแน่นอน All Time High แล้ว All Time High อีก เพราะเรื่องผลประกอบการ Earning Result เก็บปรับปรุงพอร์ตให้ดีนะครับ ส่วนของกลุ่มน้ำมันทรัมป์พูดแล้วเขาจะคุมเอง ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันจะไม่สูง เพราะจะปั๊มออกมาขายแข่งกับซาอุกับรัสเซีย ฉะนั้นรัสเซียเมื่อสงครามจะจบก็ต้องปล่อย free trade ให้เขาเกิดขึ้น นี่อาจจะเป็นข้อตกลง ฉะนั้นการแข่งขันจะขายมากยิ่งขึ้น น้ำมัน sector ก็จะอยู่แค่ หกสิบ เหรียญถึง เจ็ดสิบห้า เหรียญเท่านั้นเอง ตลอดสมัยของทรัมป์แน่นอน เพราะมันเอื้อประโยชน์ให้กับเศรษฐกิจของอเมริกาในการพัฒนาแข่งขันและทั่วโลกก็จะได้ประโยชน์ทั้งนั้น นี่คือภาพรวม sector เหล่านี้ก็ต้องระบายออกนะครับ เพิ่มพอร์ตในกลุ่ม เอ ไอ กลุ่ม Healthcare ทรัมป์ก็ไม่เอายกเลิก โอบามาแคร์ออก แต่อาจจะมีประโยชน์กับประเทศอื่นๆได้ ฉะนั้นกลุ่ม Healthcare ก็ได้ประโยชน์นะครับ ก็คือ บี เอส กับ บี ดี เอ็ม เอฟ ขณะเดียวกัน Data Center Cloud Center แข่งขันสูงมากในประเทศไทยจะเป็นเบอร์หนึ่ง top five ของโลก และเบอร์หนึ่งของอาเซียน ผู้ได้ประโยชน์ก็คือ Advance กับ True ชัดเจนครับ พร้อมๆกับแน่นอนครับ กลุ่มชิป supply chain Semiconductor ต้นน้ำยันปลายน้ำที่ได้ประโยชน์ก็คือ Delta Qualcomm Hana เค ซี อี กับ Hana นั้นเปราะบางมาก Earning ออกมา drop ลงไปถึง สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ และปีหน้าก็จะเริ่มต้น เพราะ Century จะเริ่มจำขึ้นมาเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า และมี demand สูงมากแล็ปท็อป พี ซี บี board ทั้งหมด แล้วก็ชิป เอ ไอ ทั้งหมดที่เริ่มฐานผลิตในเมืองไทยก็จะผลิต ส่งออกในประเทศและต่างประเทศตั้งแต่ปี สองพัน ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ต่อไปเรื่องของ Laptop เอ ไอ Computer Component เอ ไอ ทุกอย่างเป็น เอ ไอ ทั้งนั้น จึงเน้นให้ฟังนะครับ ต้องตัดสินใจเองแล้วก็ Fund Manager ฉะนั้นที่ short selling และขายไทยมาตลอด สี่ห้า แสน ปีหน้าเป็นต้นไปจะต้อง share buyback และลงทุนเพิ่มมากยิ่งขึ้น แน่นอนแล้วเป็นศักยภาพที่ทุกคนออกมาแล้วว่าประเทศไทยที่จะเริ่ม take off ในปีหน้า ฉะนั้นไม่ซื้อตอนปีสุดท้ายนี้ที่เหลือเวลาอีกเดือนเศษๆนี้ ต้องปรับเข้าพอร์ตให้ดีนะครับ ก่อน Christmas Eve ที่จะเป็นหยุดยาว ซื้อคืนได้เลยครับ แข่งกับวายุภักษ์นะครับแสนห้าหมื่นล้านนะครับ Banking กลุ่มของ Healthcare ก็คือ บี เอช บี Banking เลือกไปเลยครับ บี บี แอล เอส ซี บี K-Bank เค ที บี เลือกลงทุนให้ดีเป็นจังหวะ opportunity ที่ปรับฐานอยู่ในขณะนี้นะครับ ขณะเดียวกันกลุ่มที่จะแกร่งเทรนด์จำอย่างแน่นอนตลอด สาม ปีนี้ คือคือชิป เอ ไอ ทั้งหมดก็คือ Delta All Time High และ All Time High ต่อไปแน่นอนในปีหน้ากับ Qualcomm ที่จะ Double Digit ภายในสิ้นปีนี้ และก็วิ่งต่อไปเหมือน Nvidia Sector Tech Stock ของอเมริกาทั้งนั้นแหละครับ Microsoft Nvidia Apple Meta Google ทุกอย่างจะ Take off ไปตลอด ท่ามกลางเทรนด์ดอกเบี้ยขาลง ขณะเดียวกันนะครับ กลุ่ม Advanced กับ True Data Center Call Center แข่งขันกัน Tech Stock แข่งขันกันเรื่อง Commercial ทุกอย่างเทคโนโลยี เอ ไอ แล้วก็ E-commerce ทุกคนต้องใช้ก็คือ Data Center Call Center ก็คือ True กับ Advance ทั้งนั้นแหละครับ เลือกลงทุนให้ดี และก็กลุ่มที่แน่นอนต้องตามมาด้วย ก็คือกลุ่มโรงงานอมตะกวา และก็นิคมต่างๆ ก็ต้องใช้ไฟฟ้าน้ำพลังน้ำ ก็คือเกา จี พี เอส ซี บี กิม นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ของตลาดหุ้นไทยตลอดเวลาที่เหลืออีกเดือนหนึ่งจากนี้เป็นต้นไป ทดสอบได้แน่ พันห้า ทะลุ พันห้าร้อยสามสิบ และปีหน้าเงินจะไหลบ่ามา cover short position จะเห็น break out ที่ พันหกร้อย ถึง พันหกร้อยห้าสิบ จุดกลางปีหน้าเป็นต้นไป สวัสดีครับ